สวัสดีครับวันนี้จะพามาดู พระธาตุนะครับพระธาตุร่องเผียว อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับผม ซึ่งเป็น สถานที่ ท่องเที่ยวภายในหมู่บ้านนะครับผม อันนี้ก็เป็น สำนักสงฆ์นะครับผม ที่เพิ่ง สร้างมานะครับ ระยะทางเข้ามาก็ประมาณ กิโลครึ่งนะครับ ส่วนบันไดก็ไม่รู้กี่ร้อยขั้นนะครับผม ถึงจะขึ้นไปข้างบนได้นะครับ เดี๋ยวจะลองขึ้นไปดูข้างบนนะครับผม ว่า มีบันไดกี่ขั้นนะครับ แล้วก็จะถึง ประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับผม
เก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหก เจ็ดเก้าแปดเก้าสิบเก้า หนึ่งร้อย ยังอีกไกลครับ นี่เพิ่งหนึ่งร้อยขั้น ร้อยหนึ่ง ร้อยสอง ร้อยห้าสิบเอ็ดร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบสี่ร้อยห้าสิบห้า ตอนนี้ก็ถึงบันไดขั้นที่สองร้อยนะครับผม แหงนคอตั้งเลยครับ ก็เหลืออีกเยอะครับ เดี๋ยวเรามาลุยต่อ หนึ่ง สองสามสี่ ขั้นที่สามร้อย ความสูงได้ประมาณนี้ครับ ขั้นที่สี่ร้อยครับ ก็จะได้ความสูงประมาณนี้ แปดสิบแปดสิบเอ็ดแปดสิบสองสิบสามแปดสิบสี่แปดสิบห้า สิบหก ห้าร้อยขั้นครับ ชันขนาดนี้เลยครับ ความสูง ห้า เป็นหก เป็นเจ็ด เป็นแปด แปดเก้าเก้าสิบ เอ็ดเก้าสองเก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้าเก้าหก เก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยสองหนึ่งร้อยสาม หกร้อยสามครับผม ให้จะเป็นความสูงนะครับผม หกร้อย สามขั้นนะครับ เราจะมาดู รอบๆของ องค์พระธาตุนะครับผม เหนื่อย ยึดขนาด นี่เหมือนเป็นตั้งขึ้นเนาะ อ๋อ แต่ก่อนก็เคยเป็นตั้งขึ้นโลนี่ ฮะ ตั้งขึ้นลงของรถโลที่จะคนปูนคนยังมา คนปูนคนยังขึ้นมา ครับผมโดยรวมของพระธาตุก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ เพราะส่วนมากที่เป็นสำนักสงฆ์ก็ จะอยู่ข้างล่างนะครับ เป็นหูอย่างนี้ นี่นะครับผม ใครที่แวะเวียนมานะครับอยากได้บุญกุศลนะครับผม บริหารข้อหัวเข่านะครับ อ่าก็เชิญเข้ามาเที่ยวได้นะครับผม อ่า คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม อ่า ขอบคุณครับ